สวัสดีแฟนๆ Superbike นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ Yamaha YRA นะครับ ที่บางนาตราดเนี่ย วันนี้เราจะมาทดสอบขับขี่เล็กๆน้อยๆกับโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้เลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ก็คือ All New Aerox นะครับ ปี 2021 ใหม่ล่าสุดจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สนามขับขี่ปลอดภัยของทาง Yamaha เนี่ยกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูรายละเอียดของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ จากตัวเก่ามาตัวใหม่เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนนะครับกับ fairing ใหม่ทั้งหมดนะครับ fairing ใหม่ทั้งหมดเลย มีการปรับเปลี่ยนไฟหน้านะครับ ตัวกาบการดีไซน์เส้นสายต่างๆเนี่ยให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเอกลักษณ์ ที่จะดูชัดเจนนะครับสำหรับตัวไฟหน้าเนี่ยที่เป็นแบบ daytime running light นะครับหรือ daylight เนี่ยไฟ daylight เนี่ยนะครับมีการปรับปรุงใหม่หมดนะครับ มีความสว่างมากขึ้น เป็นไฟแบบ Full LED เรามาดูต่อกันที่ตัวเรือนไมล์นะครับที่เป็นแบบ Full Digital นะครับมีการออกแบบดีไซน์ใหม่หมดนะครับดูล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับใครที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าใครที่ชอบการดีไซน์ลวดลายให้มันโฉบเฉี่ยวเนี่ย บอกเลยว่าตัวเรือนไมล์ดิจิตอลของตัว All New Aerox เนี่ยสวยมากจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่ตัว fairing ด้านท้ายนะครับตัวเบาะตัว fairing ตัวไฟท้ายเนี่ยบอกเลยค่อนข้างที่จะตามคอนเซปต์ของตัว Aerox อยู่แล้ว ที่บ่งบอกถึงความโดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะครับตัวเบาะก็มีการออกแบบใหม่ ตัวไฟท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ เป็นแบบ LED นะครับตัว fairing เปลี่ยนใหม่หมดรวมไปถึงคนซ้อนนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเบาะเนี่ยก็มีการออกแบบเพื่อที่ให้คนซ้อนเนี่ยนั่งสบายมากยิ่งขึ้นในการ ซ้อนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว feeling นะครับของตัว All New Aerox ปี 2021 กันบ้างนะครับสำหรับการขับขี่เนี่ยจากการทดสอบแล้วเนี่ยมีการตอบสนองมากยิ่งขึ้น ตอบสนองดีมากขึ้นนะครับ ด้วย ส่งผลด้วยเหตุผลเนี่ยมาจากการปรับปรุงบล็อกเครื่องยนต์นะครับใหม่หมดนะครับ มีการเปลี่ยนลูกสูบมี การออกแบบลูกสูบใหม่ที่ ทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์เนี่ยมากขึ้นจาก 10.5 เป็น 11.6 นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยถือว่าเป็น key หลักเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ทำให้ตัวรถ Aerox ตัวใหม่เนี่ยขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น การเลี้ยว การเข้าโค้งต่างๆเนี่ยยังได้ feeling ของความสปอร์ตนะครับยังได้ feeling ของความสปอร์ตขับขี่สนุกโฉบเฉี่ยวนะฮะคันเร่งดีตอบสนองดี นะครับตัวช่วงล่างสำหรับตัวที่ผมทดสอบเนี่ยมีทั้ง 2 ตัวนะครับ ถูกแยกออกเป็น 2 ตัวคือตัวหนึ่งตัวท็อปเป็นตัว ABS นะครับแล้วก็อีก 1 รุ่นนะครับก็คือตัว Standard ที่ไม่มี ABS นะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกเป็น part นะครับสำหรับตัว ABS version นะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับคันสีดำคันนี้ที่ได้ทดสอบไปเนี่ยสำหรับตัว ABS เนี่ยที่จะให้ระยะเบรกที่สั้นลงแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงตัว ABS เนี่ยจะมีตัวโช้คหลังเนี่ยเป็นแบบ sub tank นะครับรวมไปถึง เทคโนโลยี Stop Start System เนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว Keyless นะครับที่มีของที่แตกต่างจากตัว Standard Version เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครที่กำลังสนใจตัว Standard Version เนี่ย ก็จะเป็นโช้คหลังที่ไม่มี Sub Tank นะครับแล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยี Keyless แล้วก็ Stop and Start System นะครับที่จะมีจุดข้อสังเกตและก็แตกต่างกันเพียงเท่านี้นะครับส่วนสำหรับใครที่ยังชื่นชอบความเป็น Aerox ต้องบอกเลยว่าความมันยังมีเหมือนเดิมด้วย เฟรมต่างๆ ถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวบล็อกเครื่องยนต์ Blue Core แบบ VVA เนี่ยก็ยังคงมีพื้นฐานที่เหมือนกันอยู่นะครับก็ยังคงให้feeling ที่สนุกสนานการขับขี่ในเมืองที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัว All New Yamaha Aerox ปี 2021 นะครับคือตัว Yamaha Y-connect นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับตัวรถ และตัวผู้ขับขี่นะครับมีการเตือนสถานะต่างๆ ทั้งข้อความอีเมล หรือฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกนะครับที่จะมีไอคอนเล็กๆเนี่ยมีการแสดงผลที่หน้าจอเรือนไมล์ของตัว All New Aerox คันนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเตือนการดูแลรักษาสภาพเครื่องยนต์ทั้ง คุณภาพแบตเตอรี่นะครับรอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รวมไปถึงเทคโนโลยีการดู ฟังก์ชัน การใช้ต่างๆ การใช้น้ำมันแต่ละครั้งการดูค่าเฉลี่ยต่างๆ ของตัว รถคันนี้ที่ถูกใช้ไปกี่กิโลเมตร ต่อน้ำมันกี่ลิตรนะครับ มีการบอกหมด นะครับสำหรับใครที่ซื้อ All New Yamaha Aerox คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างที่ถูกใส่เข้าไปในรถ 155cc คันนี้ ก็ถือได้เลยว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจคันหนึ่งในคลาส 150 เลยก็ว่าได้ครับ ก็สำหรับในการรีวิวคร่าว ๆ ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการสัมผัสครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้สำหรับตัว All New Yamaha Aerox โมเดลปี 2021 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุด ภายในปีนี้ต้นปี 2021 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้ และใครที่กำลังจะหาสกูตเตอร์สักคันหนึ่งนะครับ 150cc เนี่ย บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับการใช้ในเมือง ใช้เดินทางต่างๆ CC ต่างๆ อัตราเร่งนะครับ รวมไปถึงช่วงล่างและเทคโนโลยีต่างๆ ที่ถูกติดตั้งมาให้ในตัว All New Aerox คันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากรีวิวครั้งนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยจะมีรถคันไหนมาให้เรารีวิวอีกเนี่ย ติดตามมาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ